เออแค่นั้นแหละ
ไปกันครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปปั่นจักรยานครับ เฮ้ยผมจัดกล้องดีๆก่อน โอเคนะครับทุกคน จัดกล้องดีๆให้สำหรับคุณผู้ชม ไปกันครับ ไปกันครับทุกคน ผมก็ขี่เล่น เป็นวิวแบบอยู่ในตะกร้ารถผม ถ่ายคลิป โอ้ยกล้อง เฮ้ยเหมือนจะเจอเด็กอีกแล้วทุกคน เฮ้ยเหมือนจะเจอเด็กอีกแล้ว เหมือนจะเจอเด็กอีกแล้วครับทุกคนได้ยินเสียงครับ นี่ครับเด็ก อีกแล้วเจอเด็กแล้วอยู่ข้างๆนะครับผมถ่ายให้ไม่ได้นะ
เสียงของเด็กครับ
ผมจะพา
เรือมาเลย
ไปดูวิวตรงสะพาน
ไปครับเดี๋ยวเลยครับ
เดี๋ยวผมจับกล้องก่อน
นี้ครับ มากับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับที่บอกว่า
โอ้ยกล้องเบลอกล้องเบลอกล้องเบลอ ไม่ใช่กล้องเบลอ แป๊บนึงนะครับทุกคน เฮ้ยทำไมเมื่อกี้กล้องเบลอทุกคน โดนกล้องเหรอ โอเคไปต่อทุกคน
โอเคก็ไปกันต่อนะครับมันจะ
กล้องเบลอนะคะเมื่อกี้ กล้องเบลอ
ต้องขออภัย
ขออภัย แล้ว มัน
ว่ามันอาจจะไม่ดีนะครับ
โอ้ย
ตอนนี้เราก็ถึงสะพานเป็นที่เรียบร้อย แล้ว
นี่ครับ
ระวังตกนะครับทุกคน
อันนี้ก็คือนกนะครับ
ครับ
เป็นนกกระยางนะครับ เขาชอบมากินปลา เดี๋ยวจะ
ตอนนี้ก็
เข้ามา หันมาหาผมหน่อยหันมาหาผมหน่อย
ผมจะ ซูมนะครับผมขอซูมก่อนนะครับ
มาหาผมหน่อย
เนี่ยนี่ก็
คุณ
คือ
ปรับดีๆปรับดี
ตอนนี้นะครับ
คุณหันมาหาผมผมจะพาไปดูปลา
เดี๋ยวนะ
ทุกคนเห็นปะ ในกล้องมันเห็นปะ
นะครับ
เห็นปะทุกคน ในกล้อง
ไม่น่าจะเห็น
เห็นไหมทุกคน มันมีนะทุกคน แต่เนี่ยทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม แต่ทุกคนเนาะนั่นน่ะ เนี่ยเพื่อนผมจะลงไปอยู่ตรงนี้ครับ ท่านผมจะสแกนให้ดู ตรงนี้ปลาเยอะค่ะทุกคนมีคนมาหาปลาเยอะ
ครับทุกคน
อ่ะ เพื่อนผมขึ้นมาแล้ว นี่ครับให้ดูวิวบรรยากาศ ของวันนี้ ผมขอ ช่วยกด Subscribe หน่อยนะครับ ผมจะไลฟ์สดครับ ถ้าผู้ติดตามผม50ผมจะไลฟ์สดเล่นเกมกับเพื่อนผม
ได้ เป็นเกมพวกเป็นแมปพักพิงลับนะครับ
ครับ ใช่ครับบางครั้งก็อาจจะเล่น Free Fire ครับ
ครับ
Roblox ก็เล่นหลาย map นะครับ เล่น2เกมก็จะมี Roblox กับ Free Fire บางคนผมก็จะ stream คนเดียวนะ บางครั้ง ผมจะ stream ROV พวกเนี้ย โอเค จบเพียงแค่นี้ครับ bye bye